ฮาเลลูยาสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันดีที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและตั้งไว้ให้กับเรา และวันนี้เป็นวันชื่นแห่งความชื่นชมยินดีที่ได้เห็นพี่น้อง หลากหลายทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ที่นี่เพื่อที่จะรับฟังนมัสการสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน นะคะ เป็นความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อวางใจในพระองค์ ก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่พระเจ้าทรงนำตลอดวันคืนจนถึงเช้าวันใหม่ ให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อที่จะร้องเพลงนมัสการสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ในเช้าวันนี้ พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากชีวิตของ ชื่อสี่คนด้วยกันในพระคัมภีร์ เพื่อที่จะเป็นบทเรียนข้อคิดในชีวิตให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจในการที่จะฟังถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะฟังเข้าใจและเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตของเราต่อไป อธิษฐานทูลขอมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เช้าวันนี้ข้าพเจ้ามีคำถามอยู่4ข้อ จะให้พี่น้อง หาคำตอบ แต่ไม่ต้องตอบข้าพเจ้าก็ได้ตอบในใจของเรา ทุกคำตอบนั้นจะอยู่ในพระคัมภีร์4ตอนด้วยกัน เราจะมีคำให้ทาย เพื่อที่จะเป็นการบริหารสมองของเรา ในเช้าวันนี้ว่าสมองของเราอยู่ระดับไหนในเช้าวันนี้เราจะรู้ด้วยกัน คำถามมีอยู่ว่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยนาไม่ใช่นาปลูกข้าว เป็นนาหิน นาไม่ใช่นาปลูกข้าวแต่เป็นนาหิน คืออะไร อยู่ใน1ซามูเอลบทที่25ข้อ37อย่างที่สอง อะไรเอ่ย นาหนึ่งละเลิกริน ดื่มเหล้า นาหนึ่งละเลิกริน ดื่มเหล้า อยู่ในกระดาวิถีบทที่6ข้อที่2และข้อที่3ข้อที่3อะไรเอ่ย นานี้ชีพโบยบิน เพราะไม่ขาย นานี้ชีพโบยบิน เพราะไม่ขาย อยู่ใน1โพกษัตริย์บทที่21ข้อที่14และ อันสุดท้ายคือ อะไรเอ่ย นานี้ใครเข้า รอดพ้นปลอดภัย นานี้ใครเข้ารอดพ้น ปลอดภัยและพ้นจากอันตราย อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 38 พี่น้องไปหาคำตอบเนาะ แต่ถ้าพี่น้องตั้งใจพระวจนะของพระเจ้า เดี๋ยวท่านก็จะได้คำตอบเองนะคะ พระวจนะของพระเจ้าทั้งสี่ตอนที่ข้าพเจ้าได้ยกมา และชื่อสี่ชื่อนี้มีบทเรียนข้อคิดที่สำคัญซ่อนอยู่ให้กับเราได้เรียนรู้จากชื่อเหล่านี้ บทเรียนที่ 1 จากชีวิตของนาบาล นาบาล ที่ข้าพเจ้าบอกว่าอะไรเอ่ยนะ ที่เป็นก้อนหินนั่นน่ะ นาบาล 1 ซามูเอลบทที่ 25 ข้อที่ 37 ได้กล่าวไว้งี้ว่า และในเวลาเช้า เมื่อเหล้าองุ่นส่างจากนาบาลไปแล้ว ภรรยาของเขาก็เล่าเหตุการณ์เหล่านี้ให้ฟัง และจิตใจของเขาก็ตายเสียภายใน และเขากลายเป็นดั่งก้อนหิน นาบาลแปลว่าขาดสติ สิ้นสติ <coughs> หรือโง่เขลา 1 ซามูเอลบทที่ 25 พระธรรมตอนนี้นะคะพี่น้อง เริ่มต้นด้วยความตายงานศพของซามูเอลที่รามา หลังจากนั้นดาวิดก็ได้ไปยังถิ่นทุรกันดารปาราน ในขณะที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนั้น ดาวิดก็ได้คิดถึงชายผู้มั่งมีมั่งคั่งคนหนึ่ง ที่ <coughs> อยู่ในมาโอน ที่อยู่ในมาโอน ชื่อว่านาบาล ดาวิดได้ขอให้นาบาลนั้นตอบแทนที่ตนน่ะได้ทำหน้าที่ปกป้องพวกเขาพ้นจากภัยอันตราย โดยขอให้นาบาลช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน และคนที่อยู่กับท่านในป่าในเวลานั้น แต่นาบาลปฏิเสธไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นกับดาวิด ณ ลักษณะนิสัยของนาบาลนั้นเป็นคนที่ชอบพูดจาดูถูกเหยียบหยามคนอื่น ดูถูกเหยียบหยามศักดิ์ศรีของคนอื่น พูดกันซึ่งๆหน้าไม่ไว้หน้าใคร ชอบพูดเสียดสี แล้วก็จาบจ้วงดูถูกเหยียบหยามคนอื่นอยู่ตลอดเวลา <coughs> ชอบพูดเหยียบคนอื่น ด้วยความประมาทคิดว่าตัวเองแน่ เพราะเขามั่งมีร่ำรวยมาก เขามีแพะ <coughs> พี่น้องคิดว่ากี่ตัว เขามีแพะ 100 ตัว เขามีแพะ 100 ตัว และแกะอีก รู้ไหมกี่ตัว 3,000 ตัว แค่แพะ 100 ตัวก็เป็นเศรษฐีได้แล้วนะพี่น้อง ยังไม่รวมแกะอีก 3,000 ตัว เขาคิดไม่ได้ว่า เมื่อเขาปฏิเสธคนของพระเจ้า เขาจะได้รับผลอะไร ในการพูดดูถูกเหยียดหยามดาวิดที่ส่งคนมาขอความช่วยเหลือ เขาปฏิเสธไม่ช่วยเหลือดาวิด นาบาลไม่คิดว่าชีวิตของเขาอยู่ได้ด้วยการพึ่งพาอาศัยคนอื่น เขาคิดว่าเขาแน่เขาอยู่ได้ด้วยทรัพย์สินเงินทองของเขา หรืออาจจะเป็นอีก <coughs> แง่หนึ่งก็คือว่า เขาคงไม่เคยมีใครมาขอความช่วยเหลือมาก่อน อย่างที่ดาวิดมาขอความช่วยเหลือ เขาอาจคิดว่าดาวิดทำเหมือนเป็นคนขอทาน เหตุใดเขาต้องไปสนใจคนเหล่านี้และต้องไปช่วยเหลือเขาด้วย เขาอาจจะคิดแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านาบาลนั้นเป็นคนที่มีนิสัยที่แบบไม่ฟังใคร ใครพูดอะไรเขาไม่ฟัง เขาเชื่อมั่นอยู่แต่ตัวเองคนเดียว แม้คนของดาวิดจะส่งมาขอความช่วยเหลือ ครั้งหนึ่งดาวิดช่วยเขาพ้นจากภยันตราย เขาก็ไม่ให้ความช่วยเหลือ และก็พูดดูถูกอีกต่างหาก นาบาลไม่สนใจ แล้ววันหนึ่งคนรับใช้ของเขาเองจึงได้ไปพูดกับอาบีกายิล อาบีกายิลคือใคร อาบีกายิลคือเป็นภรรยาของนาบาลนี่แหละ คนรับใช้ก็ยังพูดเลยว่า นายนั้นเป็นคนสามหาว ใครจะพูดด้วยก็ไม่ได้ เขาว่าให้เจ้านายนะก็คือนามบาลนี่แหละ คำพูดของนาบาลทำให้ดาวิด เมื่อเขาปฏิเสธดาวิด และดูถูกว่าดาวิดเป็นเหมือนคนขอทาน ด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวิดนำทหาร 400 คน มุ่งหน้ามาฆ่านาบาล และผู้ชายทั้งหมดตายในเวลานั้น คนของนาบาลตายทั้งหมด เหลือแต่ผู้หญิงไว้ นาบาลนั้นเปรียบเสมือนเป็นเหมือนกับก้อนหิน ไม่ขยับเขยื้อน ไม่เคลื่อนไหว เพราะเป็นคนสามหาว ไร้มนุษยสัมพันธ์ และน้ำใจ ไม่ยอมช่วยเหลือเกื้อกูลดาวิดคนของพระเจ้า นางบานั้นเปรียบเหมือนภาพลักษณ์ของสมาชิกคริสตจักร ประเภทก้อนหิน คือขาดความรู้สึก ไม่เคลื่อนไหวใดๆในพันธกิจของพระเจ้าในงานของคริสตจักร ในคริสตจักรมีงานอะไรเขาไม่สนใจ เขาสนใจแต่ตัวเอง คริสตจักรมีงานอะไรประเภทไหนเขาจะไม่สน ซึ่งเรื่องนี้เป็นบทเรียนสอนแก่เราว่า อย่ามีชีวิตเปรียบเสมือนก้อนหิน คริสเตียนจะเป็นเช่นนี้ไม่ได้ เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิต เรามีชีวิต ซึ่งเป็นชีวิตอันแท้จริงที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ซึ่งปกติเนี่ยชีวิตของคนเราเนี่ย เราอยู่นิ่งเฉยๆได้ไหม ไม่ได้เนี่ย ขณะนั่งอยู่ก็งะแงะแคะโน่นแคะนี่ ใช่ไหม ไกวขวา ขาแขนไปไหนไปมาอย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่นิ่งได้เหมือนก้อนหิน เมื่อเรามีชีวิตเราต้องเคลื่อนไหว ต้องเดิน ต้องยืน ต้องนั่ง ต้องกินฉันใด คริสเตียนก็ต้องเคลื่อนไหวในพันธกิจของคริสตจักรฉันนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรไหน เป็นเสมือนก้อนหิน สลบ หลับ ไม่ตื่น แม้จะประชุม จะมานมัสการกี่สิบครั้ง แม้จะมีนักเทศนาให้ฟัง ก็ยังเป็นเหมือนก้อนหินอยู่นั่นแหละ นี่เป็นสภาพที่คริสตจักรไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น อยู่มาอย่างไรก็จะอยู่อย่างนั้น ไม่ก้าวไปข้างหน้า แต่จะย่ำอยู่กับที่ กี่ปีกี่ปีก็จะอยู่กับที่ ไม่มีการพัฒนานำคริสตจักรไปข้างหน้า เหมือนสมัยผู้เผยพระวจนะเยเรมี เยเรมีบทที่ 25 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ได้พูดอย่างนี้ว่า ตั้งแต่ปีที่ 13 ของโยสิยาห์ ราชบุตรของอาโมน กษัตริย์แห่งยูดาห์ จนถึงวันนี้เป็นเวลา 23 ปี พระวจนะของพระเจ้ามายังข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ได้บอกแก่ท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ท่านหาได้ฟังไม่ ท่านไม่ฟังหรือเอียงหูของท่านฟัง แม้ว่าพระเจ้าทรงส่งบรรดาผู้เผยพระวจนะผู้รับใช้ของพระองค์มาอย่างไร มาอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือคำเตือนจากพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราเป็นสิ่งมีชีวิต สมาชิกคริสตจักรของเราต้องเคลื่อนไหวตลอด จงตื่น จงฟื้น จงเคลื่อนไหว จงดำเนินในความสว่างในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และมีชีวิตที่เกิดผลยิ่งยิ่งขึ้น ไม่ใช่มีชีวิตที่เกิดผลที่ต่ำลงต่ำลง เราต้องเกิดผลยิ่งยิ่งขึ้น และเป็นพระพรที่มาจากพระองค์ บทเรียนข้อคิดที่สองคือ นาอะไรพี่น้องคิดว่า
นาสี
นาสี ในกระดานวิถีบทที่ 6 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 พระเจ้าตรัสกับโมเสว่าจงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อผู้ชายก็ดี ผู้หญิงก็ดี กระทำสัตย์ปฏิญาณเป็นพิเศษ คือปฏิญาณเป็นนาสีปลีกตัวออกถวายแด่พระเจ้า ก็ให้ผู้นั้นปลีกตัวออกจากเหล้าองุ่นและสุรา เขาต้องไม่ดื่มน้ำส้มที่ได้จากเหล้าองุ่นหรือสุรา ไม่ดื่มน้ำองุ่น หรือรับประทานองุ่น ไม่ว่าสดหรือแห้ง ตลอดเวลาที่เขาปลีกตัวออกมานั้น เขาต้องไม่รับประทานสิ่งที่ได้จากต้นองุ่น แม้เป็นเมล็ดหรือเปลือกองุ่นก็ดี นี่คือลักษณะของนาสี เป็นข้อห้ามของคนที่เป็นนาสี นาสีในคำนี้แปลว่า ปลีกตัวแยกออกจากความบาป ถวายตัวแด่พระเจ้า ผู้ที่เป็นนาสีต้องบริสุทธิ์ พวกเขาจะถวายตัวแด่พระเจ้าทั้งชีวิตของพวกเขา ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างเข้มงวด ไม่หย่อนยานนะ เขาจะเข้มแข็งในพระวจนะของพระเจ้า ตัวอย่างของนาสีในพระคัมภีร์ได้แก่ แซมสัน และซามูเอล จนมาถึงพระคัมภีร์ใหม่ก็คือยอห์นผู้ให้บัพติศมา พวกนาสีจะมีชีวิตที่เป็นพยานที่ดี จะสำแดงชีวิตให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าอย่างแท้จริง พี่น้องที่รัก ชีวิตคริสเตียนที่ได้รับการทรงไถ่โดยแท้จริงจะต้องถวายตัวแด่พระเจ้า และต้องบริสุทธิ์ในเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าด้วย การถวายตัวไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครจะถวายไม่ถวายก็ได้ แต่พระคัมภีร์สอนว่าเป็นข้อจำเป็นของผู้ที่เชื่อทุกคนที่จะเข้ามาเป็นคริสตชน เพียงแต่ว่าจะถวายตัวเป็นคนงาน ผู้นำ หรือในฐานะฆราวาส แต่ทุกคนต้องถวายตัวแด่พระเจ้า ชีวิตของนาสีเป็นตัวอย่างที่ดีของเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ ที่ใช้ชีวิตเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คริสเตียนทุกคนก็ควรมีสถานะแบบพวกนาสี ชีวิตของเราก็ต้องมีสถานะแบบพวกนาสี ดำเนินชีวิตตามพระดำรัสคำสั่งของพระเจ้าในชีวิตประจำวัน ทำพันธกิจของพระเจ้า ดังที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายแก่เรา เพื่อชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในโลกนี้จะสำแดง องค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านชีวิตของเราทั้งหลายให้ผู้คนได้เห็น และได้นำความเชื่อเหล่านั้นไปสู่คนเหล่านั้นกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้อง ในชีวิตของเราถ้าเราได้ดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่เราประกาศ ชั่วชีวิตของเราแค่ได้ดวงวิญญาณดวงเดียวมาเชื่อพระเจ้า ก็เป็นอะไรที่สุดยอดและประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา และพระเจ้าก็จะได้รับเกียรติจากชีวิตของเราด้วย บทเรียนที่3ที่เป็นข้อคิดคือ
นาโบท
นาโบท ใน1โพกษาบทที่ 21 ข้อที่ 14 ได้กล่าวว่า และเขาก็ส่งข่าวไปทูลเยเซเบลว่า นาโบทถูกขว้างด้วยหินเขาตายแล้ว นาโบทเป็นชาว ยิเรเอล มีสวนองุ่น อยู่ข้าง พระราชวังของ อาหับ นาโบทตายเพราะไม่รู้จักที่จะค้าขาย ไม่ได้ว่าคนที่ค้าขายนะ นาโบทตายเพราะเขาไม่รู้จักที่จะค้าขาย แลกเปลี่ยน ไร้ปัญญาแยกแยะ แยกไม่ออกว่าระหว่างทรัพย์สินที่ดินกับชีวิตของเขาเนี่ยอันไหนสำคัญที่สุด พี่น้องว่าทรัพย์สินกับ ที่ดินมีเงินทองมากมายกับชีวิตของเราอันไหนสำคัญที่สุด นาโบทเลือกที่ดินแทนที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง พี่น้อง คติของคนทั่วไปมีอยู่ว่า ยอมเสียสละเวลา หยาดเหงื่อลงแรง หยาดเหงื่อแรงงานเพื่อจะได้ทรัพย์สิน ยอมเสียทรัพย์สินเพื่อรักษาอวัยวะ และยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ชีวิตย่อมมีความสำคัญสูงสุด นี่คำนิยามนี้มีคนกล่าวไว้อย่างนี้ ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าทรัพย์สิน พี่น้องมีทรัพย์สินมากมายกออยู่มีเงินทอง กออยู่ข้างหน้าเวลานี้ แต่พี่น้องไม่อยู่แล้วอ่ะ มีประโยชน์ไหม ไม่มี นะ ไม่มีประโยชน์ คริสเตียนชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน คริสเตียนของเราต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าฝ่ายวิญญาณ รู้จักที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยน รู้จักด้วยปัญญาว่าอะไรมีค่าสูงสุด ที่จะต้องซื้อต้องแลก ต้องเอาสิ่งนั้นไว้เหนือสิ่งใด สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคืออะไรพี่น้อง และเราต้องยึดถึง ยึดมั่น ยึดหมายไว้เอาพระเยซูคริสต์ไว้ในใจของเรา เราต้องเอาพระเยซูคริสต์มาอยู่ในครอบครัวของเรา ในคริสตจักรของเรา ในตัวของเรา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา แต่เพียงผู้เดียว เราจะไม่มีพระอื่น นอกจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 20 ว่า 26 ว่า ผู้ใดได้สิ่งของทั้งสิ้น ผู้ใดได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร พี่น้องเห็นไหมที่ข้าพเจ้าพูด พี่น้องได้ทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้มากมาย แต่เมื่อท่านตายไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร น่าคิดเหมือนกันนะ แต่ถามว่าทรัพย์สินมีความจำเป็นไหม จำเป็น ตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เราต้องกินต้องใช้ก็มีความจำเป็นเหมือนกัน ความตายของนาโบธเป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะต้องระวัง ฉะนั้นเราอย่าประมาทเช่นนาโบธ เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และเลือกว่าอันไหนคือสำคัญที่สุด ขอบพระคุณพระเจ้าที่ศิษยาภิบาลของเราได้พูดอยู่เสมอและได้อธิษฐานอยู่เสมอ เพราะว่าพี่น้องของเราหลายท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้า แต่เขาได้ใช้ช่วงเวลาที่เขาต้องค้าขายทำมาหากินนั้น สละเวลามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน นั่นคือเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา มากกว่าเงินทองที่เขาต้องหา เพราะว่าเราให้เวลาพระเจ้าไม่กี่ชั่วโมง เราให้เวลาการค้าขายนั้นหลายชั่วโมง หลายวัน พระเจ้า ให้พระเจ้าก่อนและพระเจ้าก็จะอวยพระพรเรา นะครับ และนาสุดท้ายที่อยากจะให้เราเรียนรู้คือ นาวา นาวาคืออะไรพี่น้อง เรือ เป็นเรือ หมายถึงเรือนะ มัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 38 ได้บอกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนวาน้ำท่วมนั้น คนทั้งหลายได้กินและดื่ม ทำการสมรสและยกให้เป็นสามีภรรยากัน จนถึงวันที่โนอาห์เข้าในนาวา นาวาแปลว่าเรือ คนที่รอดจากน้ำท่วมต้องอยู่ในนาวาฉันใด ชีวิตคริสเตียนก็ฉันนั้น พระคัมภีร์สอนอย่างชัดเจนว่าเราต้องอยู่ในพระคริสต์ มิใช่อยู่นอกพระคริสต์ เราต้องอยู่ข้างในพระคริสต์ ไม่ใช่มีพระคริสต์แค่เปลือกนอก ต้องอยู่ภายในด้วย ในพระคริสต์ไม่มีการปรับโทษความบาปที่เราทำมา เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่และยกให้เราแล้ว ในพระคริสต์มีความเป็นมนุษย์ใหม่ มีชีวิตใหม่ ในพระคริสต์เราไม่ทำบาปนะครับ คริสตชนที่จะก้าวถึงระดับผู้นำ ผู้รับใช้ อย่างน้อยจะต้องผ่านสามอย่างนี้ คริสเตียนเราก็เหมือนกันที่จะต้องไปสวรรค์ได้ เราต้องอย่างน้อยเราต้องผ่านสามอย่างนี้เช่นเดียวกัน คือในพระคริสต์ไม่มีการปรับโทษความบาปผิดของเราที่ผ่านมา เพราะพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้ไถ่เราแล้ว ในพระคริสต์มีความเป็นมนุษย์ มีชีวิตใหม่ เมื่อพระองค์ทรงไถ่ พระเจ้าให้ชีวิตใหม่กับเรา ในพระคริสต์เราจะไม่ทำบาป เพราะว่าเมื่อเราจะทำบาป พระคริสต์ก็จะเตือนสติชีวิตของเรา ว่าอันไหนควรทำ อันไหนไม่ควรทำ ที่สำคัญชีวิตของเราต้องติดสนิทอยู่กับพระวจนะของพระเจ้า อย่าให้พระคัมภีร์นั้นต้องนอนนิ่งอยู่ในบ้านของเราเฉยๆ เราต้องมาอ่าน เพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อมีพระคัมภีร์ให้เราอ่านสม่ำเสมอ และจะเป็นข้อคิดเตือนใจในชีวิตประจำวันให้กับเรา นาบาล นาโบท ให้บทเรียนกับเราว่า อย่าเป็นเช่นสองคนนี้ แต่ตรงกันข้ามให้เราเป็นเหมือนนาสีนาวา ให้บทเรียนกับเราว่า จงเป็นเช่นสองคนนี้ เช้านี้ข้าพเจ้าอยากถามพี่น้องว่า ทั้งที่อยู่ที่นี่ และทั้งพี่น้องที่อยู่ทางออนไลน์ ข้าพเจ้าอยากถามพี่น้องว่า ในความคิดของพี่น้อง ภาพรวมของคริสตจักรของเรา ภาพรวมนะคะ คริสตจักรของเราแห่งนี้มีนาใดมากที่สุด ภาพรวมของคริสตจักรแห่งนี้มีนาใดมากที่สุด สาระสำคัญของการเป็นคริสตจักรคือ มีชีวิตที่เคลื่อนไหวดำเนินโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถวายตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ฉลาด รู้ว่าต้องขายสละอะไร เพื่อซื้อได้อะไรและอยู่ในพระคริสต์ อย่าเป็นเช่นนาบาล อย่าเป็นเช่นนาบาลฟังเทศนานับ 10 ปี แต่ไม่มีการฟื้นฟูจิตใจ จงตรวจดูชีวิตและพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเปลี่ยนให้เราเป็นคนใหม่ เพื่อเราจะเคลื่อนไหวเดินวิ่งได้ใจเจือจุนผู้อื่น นาสีเลิกมัวเมา ถวายตัวแด่พระเจ้าในใต้ร่มพระคุณของพระองค์ นาโบทตายทารุณ คุณต้องค้าหาขุมทรัพย์ ความรอดฝ่ายจิตวิญญาณ นาวาพาปลอดภัย เข้าอยู่ในพระคริสต์ไม่ย่อยยับ พี่น้อง สี่นานี้มากำกับชีวิตรับพระพร อาเมนไหมคะพี่น้อง
อาเมน
ขอฝากพระวจนะของพระเจ้าเรื่องของสี่นานี้ไว้ในชีวิตและเป็นข้อคิดให้กับเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆ ท่านค่ะ